อะไรกันบ้างขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับไงฝนตก มันหนาวไง
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
จ้า แม่ใช่ไหมหนูเจอแม่ทุกครั้งนะขนาดเราใกล้กันแบบจิ๊ดเดียวนะหนูยังไม่ได้ยินเสียงแม่เลย เดี๋ยววันหลังหนูถูกหวยจะซื้อโทรโข่งให้ได้คุยกันถนัด ได้นะเราถูกหวยกันนะ ซื้อโทรโข่งให้ นอกจากเสียงเบาแล้วยังไม่ค่อยได้ยินเราอีก เดี๋ยวซื้อ2อันเลยแบ่งกันใช้โอเคนะโอเค ขอบคุณครับแม่ ใครจ้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ จ้า มองกล้องก่อนเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่
หมดนะแม่
ครับมาขอบคุณครับ
ไปสีแดง
คือชอบมากเวลาบางคนมากับลูกกับหลานแล้วกลัวว่าเอ้ยลูกหลานจะว่าไปให้ตังค์นักร้องจะชอบยัดเข้ามาในมือหนูแบบแอบยิ้มแบบยิ้มยัดเอาไปเอาไป เหมือนญาติผู้ใหญ่ ขอบคุณครับขออนุญาตต่อคิวนะ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครไม่ต่อคิว ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเคลียร์กันเอาเอง
ไปกับแม่นัดกับเขาไปแท็กซี่กันแล้วว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณนะ จ้าคุณแม่ ขอบคุณครับนะฮะ เรียกใครอ่ะ ฮะ จ้าแม่ จ้า เฮ้ย เช็คไหวพริบปฏิภาณ โอเคโอเค ครับขอบคุณครับ มา เดี๋ยวเริ่มยาวนะขอบคุณครับ มาเดี๋ยวจัดมาก่อนเลยอาจารย์จัดมาได้เลยครับเพลง